สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการนำเสนอรีวิวเกี่ยวกับ R ห้า Pobeda รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้ R ห้า Pobeda กลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่มีการปรับปรุงหลายด้านเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่และความปลอดภัยของผู้ใช้งาน สำหรับภาพรวมของ R ห้า Pobeda ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่ง และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมมากขึ้นทำให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหราเอาไว้ส่วนภายในห้องโดยสารก็มีการอัปเกรดวัสดุให้ดูพรีเมียมมากขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มพื้นที่โดยสารและพื้นที่เก็บสัมภาระให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ R ห้า Pobeda มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่แบบเทอร์โบ หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลรวมถึงระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถเลือกได้ตามรุ่น ซึ่งช่วยให้การควบคุมรถทำได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน สำหรับอัตราเร่งและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงนั้นถือว่าโดดเด่นมาก โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน ภายในของ R ห้า Pobeda นั้นออกแบบมาเพื่อความสบายสูง